ที่ฉันฉันจะต้องไป ช่วยกันแล้ว ที่อย่ามาที่ใจมันมากไป ถ้าเป็นไปได้ใจจะดีกว่าไหมฉันก็ One two three อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นการเลยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ชอบเลยเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันมองข้ามแต่แต่ที่ฉันฉันจะต้องไป ที่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นการเลยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ชอบเลยเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาจะแต่แต่ที่ฉันฉันจะต้องไป เฮ้ย ต่อเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ฝั่งซ้าย ข้างบนข้างหน้าข้างขวาช่วยกันด้วยนะ ฉันยิ้มและพังหัวเราะลำพังกับชีวิตแต่ที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตก็เป็นความฝันที่เธอที่ตอนลืมตา โอ้โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา ทำให้คนที่ไม่รักมันกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้โอ้หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีจะแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่กับเธอคนเดียวโอ้โอ้หยุดหยุด อยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีฉันแค่ไหนช่วยกันหยุดหยุด ทั้งหัวใจ อยู่เธอคนเดียว อยู่ที่เธออยู่ที่เธออยู่ที่เธอแล้วอยู่ที่เธออยู่ที่เธอแล้ว อยู่ที่เธออยู่ที่เธออยู่ที่เธอแล้วโอ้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  Yeah, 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 yeah. ต่อเลย นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ เราก็คิดดู ว่าเราโชคดีกว่าใคร เรามีเธอคนนี้เป็นที่รักและ ฉันไม่ได้ฝันไป ก็ให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสู่เงาให้ลอยไป ในคืนนี้ ทุกทุกคน Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง และมองแสงดาวที่รักเราบนฟ้าไกลไปด้วยกันก็มีมาดังแค่ความฝันเวลานี้ มีฉันมีที่อยู่แนบชิดกันด้วยสายตาด้วยสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กันแล้วก็ฉันจะจูบเธอจูบเธอจูบเธอเธอเธอ ฉันจะจูบเธอ คนโสดทุกคนช่วยร้องเพลงนี้ด้วยนะจ๊ะเอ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 ๊ะ เอาเต็มที่เลยพี่ เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันที่เธอเดินผ่าน นั้นเอ๊ะตรงนี้ก็ดูดีดูน่ารักเอ๊ะเอ๊ะเธอมองฉันไม่เธอวันวันเธอมองว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรทำทำไมทำอย่างนั้น โลกฉันสวยงามเริ่มไป อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าจะเธอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ เห็นฉันมองคนนั้นคนนี้บ่อยๆแต่สิ่งเป็นร้อยฉันก็มองได้ทั้งหมดไม่มีปัญหาฉันแค่ไม่รู้แล้วรักสักหน่อยแต่มันจะน้อยนักก็ที่คอยเธออย่าไปถือสา โลกฉันสวยงาม อยากจะรักก็ไม่งาม ก็ฉันนั้นหาทุกคนมาอธิบายเข้าใจ อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าจะเธอ มองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงยังไงก็ฉันรักเธอไม่ว่าจะ เธอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ จะทำอะไรใจมันดี พูดจะล้นนะ เธอน่ารักเกินจะเก็บ ตอนที่คนนะ หน้าตาของเธอก็หล่อพอใช้นะ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปรียบล้นนะ เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างฉันต้องต้องมาโดยทันใจ มันก็น่าจริงๆน่าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันมันก็น่าจริงๆมองที่ไร เธอ หัวใจฉัน ไม่ ช่วยกันช่วยกัน เพราะฉันนั้นจะมาตก ฉันกลัวใคร ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะว่าเธอมา ตกลงรัก
หัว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 
หัวใจ
ยังไง
ไม่อยาก
โอ้โห ตรงไหนตรงไหนโอ้ย โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าเต้นสุดยอดเลย
เดี๋ยว
ครับ
นี่กลางห้างเลยนะ
อ้าวแค่อะไรอ่ะ
เอาแบบนั้นเลย
บอกเลยนี่แค่กลางห้าง
อืม
ฉันเอาบนกลางห้องฉันทำมาแล้วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรเอาอะไร
หมายถึงว่าเอาอาหารในห้องครัวมากินในกลางห้องเลย
อ๋อ โอ้
ชอบคิดกันลึกเกินไปทุกคนที่นี่ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับวันนี้บอกเลยว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่น้องได้มาเจอกับทุกคนที่นี่
อ้าว
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่าเต็มที่ขนาดนี้มา ถามว่าคุณจะมาเขาได้จ้างคุณมาอีกไหมล่ะ
เออนั่นสิ
ลอง
แต่ขออนุญาตถามนิดนึงว่าวันนี้น้องทะลึ่งได้แค่หน่อยนะแค่หน่อย
ลองถามคนดู
แค่หน่อยคืออะไรวะแค่หน่อย
อะไรวะ
เออรีบรีบอ่ะรีบรีบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รีบรีบ
เอาใหม่
กลัวกลัวเพื่อนแย่ง
อ๋อ
วันนี้น้องทะลึ่งได้แค่ไหนคะ บอกเลยนะ เต็มที่ของออฟคือเกินขอบเขตนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่เอาดีกว่าผมว่าผมชอบกลัวคนดูจะรับไม่ได้จริงๆครับ
ทำไม ถ้าคนดูรับไม่ได้ไม่เป็นไรน้องออฟรับอยู่ตลอดน้องออฟโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หมายความว่ารับแบบนั้น
อ๋อเหรอ
เออ
แต่บอกเลยนะพูดถึงเรื่องรับ
เออ
ปัจจุบันเป็นรับ
เออ
อดีตเคยเป็นลุกนะคะ บอกเลย
แบกกันกลางห้างเลย
เอาบอกเลยแบกกันตรงนี้
เออไม่ต้องกลัวเลย
กลัวทำไม
เออ
คนเยอะแยะ
เอาแล้วมันมันมันหายได้ไงครับคือปกติคือเพื่อนผมเป็นเป็นแล้วเป็นเลยนะมันไม่เปลี่ยนแบบ
บอกฮะ อ่า มันเปลี่ยนได้พี่
จริงเหรอจากรับเป็นลุกเป็นลุกเป็นรับเนี่ย
เดี๋ยวได้
จริงเหรอครับ
จริงทานยา
ทานยา
ทานยาหายจริงๆนะ
ซื้อที่ไหน
หายเลย
คุณ หาย
ซื้อวัสันเลยเหรอ
ซื้อซื้อซื้อที่นี่มีไหมครับ
แล้วแต่
มีไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อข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 อชื่อยาด้วย
วัดสันเนี่ย
ได้
เออ
ต้องทานสองตัวควบกัน
อ๋อ
เอาตัวแรกก่อน
อ่ะตัวแรกก่อน
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกนะ
อืม
อะซูจิเลียมคลอไรด์ค่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
แต่ถ้าทานตัวเดียวคิดว่าไม่น่าจะหาย
เออ
ทานไปเลยสองตัวติดกัน
เออ
ติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลย
พักก่อนได้ไหม
ไม่พัก
ไม่พักต่อเลยเหรอ
อีกตัวหนึ่งอะซูจิเลียมซัลเฟตค่ะ น้องบอกเลยใช้ดมใช้ทาได้ในหลอดเดียวกันค่ะ
มันเป็น
เดี๋ยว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 ยายาที่ว่านี่คือเป็นเม็ดใช่ไหมครับ
แล้วแต่ เป็นน้ำสิพี่
อ๋อ
เป็นน้ำเหรอ
เออ
เป็นแผ่นไหม
ฮะ แล้วแต่
อ๋อ
บอกเลย แล้วแต่ว่าทิ้งไว้นานแค่ไหน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาทิ้งไม่ได้ด้วยเหรอ
อ้าว แล้วแต่ไง
ตกลงตกลงใช้ทาทาแขน
กินก็ได้แต่ว่าบอกตรงกินจะเห็นผลกว่า
กินได้ อ๋อ
จริงเหรอครับ
มีส่วนผสมของ
จริง
โอ้
โปรตีน
วันนี้พออยู่กลางห้างแล้วทำตัวไม่ถูกเลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ นี่นี่ไม่ถูกอ่ะเนี่ย
ทำเหมือนที่บ้านอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
อันนั้นทำเต็มที่นะ
เออ
บอกเลยวันนี้ไม่อยากให้ทุกคนเรียกว่าน้องออฟค่ะ
เออจะได้สนิทกัน
เรียกว่าอะไร
เอาเดี๋ยวเพราะว่าอันนี้เรียกออฟอยู่ไม่สนิทไง
ถ้าเรียกออฟเนี่ยบางทีไม่หันด้วย
เออ เออ
ไม่หัน
ต้องเรียกว่าอะไร
ไม่หัน
เรียกน้องโบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โบไหนวะ
น้องโบนะคุ้นๆว่ะ
โบไหนวะ
น้องโบนี่เขาทำงานที่ไหน
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
จริงเหรอ
จริง
เขาทำงานอะไรอะครับ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
เฮ้ย
มือ
เดี๋ยว
เอ้ย
เราชอบร่วมกันนะ
มือขวาถือฝักบัวอยู่นะคะ
เออไม่มีใครถ่ายคลิปหรอก
มือขวาถือฝักบัว
เออ
มือซ้ายเกาหวีอยู่ค่ะ
มียกเงิน มียกเงิน
ไม่รู้กลัวมาแปลงข้างล่าง แต่ว่านั้นยังไม่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่อัปเดตพอ
เชยละอันนี้
อันนี้เชยมาก
อ๋อฮะ
มีเน็ตไอดอลคนใหม่
เออใครวะ
อืม
มีเน็ตไอดอลคนใหม่นะ
ครับผม
ใส่เสื้อ Love is in the air
คุ้นๆว่ะพูดว่าไงพูดว่า
เนี่ย ไม่กล้าออกเสียงเต็มๆกลัวผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าจะรู้สึกตกใจ
เออ
บอกเลยต้องขอประทานโทษคุณผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นี่ด้วย เพราะจริงๆแล้วน้องเป็นคนเรียบร้อยมากๆค่ะ แต่เพราะว่าคนดูที่อยู่ที่นี่ไม่อยากจะฟัง
เออ
ต้องเพิ่มคนดู
เอาเสียงส่วนใหญ่
เสียงส่วนใหญ่ไง
เออ
ครับผม
ปกติคุณแม่คุณแม่ไม่ให้คุณแม่ไม่ให้ทะลึ่ง
อ่าต้องทำทำไม
อยู่บ้านคุณแม่บอกว่าให้คานเข่าเลยค่ะ
โอ้คานเข่า
เป็นเจ้าคนนายคน
ขอดูท่าคานเข่าที่บ้านได้ไหมครับเฮ้ย เดี๋ยว คานเข่าอย่างเดียวทำไมต้องอ้าปาก
หายใจไงเวลาเราถูบ้านกวาดบ้านเราคานเข่ามันก็เหนื่อยอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจนะ
บ้านไม่ได้อยู่ในวังนะ
เอานี่บอกเลยนะ พูดถึงเรื่องของวังเด็กๆโตมาในวังนะคะ
อื
จริง
มในวังวังที่ไหนฮะเนี่ย
วังสลานลมอะค่ะ
โอ้ย วังสลันลมก็ทำอะไรวะ
อ้าว เด็กนี่เด็กๆวังสลานลมคุณแม่บอกอะไรบอกว่าโตขึ้นมาอีกนิดนึงคุณแม่ส่งไปเอ่อเขาเรียกว่าฝึกภาษาที่ต่างต่างจังหวัด
ที่ไหนครับผม
อ๋อ
พัทยาค่ะ
อ๋อ
อ๋อไปเรียนไปเรียนรู้เพราะว่าฝรั่งเยอะ
ใช่ใช่
เอาขอขอ
เจอฝรั่งพูดว่า
you you come come three hundred บาท
อะไรนะเนี่ย ยังไงบ้างเออยังไงยังไงคนหนึ่งคนหนึ่ง
You you smoke for free okay?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้อยู่ใน
โมกฟอฟรีอ๋อชุดดูบุรี
อ่าใช่ชมบุหรี่นี่
อ๋อ
you ไม่ต้องห่วงเลยนะ
เออ
ฉันมีบุหรี่ฟรีให้ you ด้วยแต่ว่า you ขออย่างเดียว you อย่าเอาจอบมาทีหน้า I ได้ไหม ชื่ออะไรอะ you What's your name?
อืมสำเนียงเป๊ะ
สำเนียงดีบอกเลย
สำเนียงดีเลย
โตนี่เด็กๆคุณแม่ส่งไปเรียนเมืองนอก
เมืองนอกเรียนที่ไหนครับผม
ใช่ France
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อ้าวชิบหายข้ามไปนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว What's your name?
ลองทักทายเขาสิ
อ้าวเดี๋ยวก่อนเพื่อนมึงก็มึงได้ยินมึงก็บอกกูหน่อยสิวะแหม
ไม่ช่วยกันเลยเว้ย
ก็รู้อยู่ว่าห่างไกลกันขนาดนี้
เออ
What's your name? John ฮะ
ฮะ
เอางี้
จู
ชื่อชื่อถือว่าเป็นคำถามเบเบ
เออ
How long อะ
เดี๋ยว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 
ทำไมมึงถามสั้นจังวะ
โอ้โหนี่เป็นคำถามลึกมากเลยเนี่ย
ถามสั้นไปเปล่า
ไม่เห็นจะลึกเลย ฉันถามยังไม่จบ
เอายังไม่จบเหรอ
อ๋อ
พอฉันถามว่า how long ทุกคนหัวเราะฉันก็ต้องเบรกสิ
อ๋อ
จริง ๆ ฉันได้ถามว่า how long you gonna stay here in Thailand?
เออเย่
อ๋ออยู่เมืองไทย
You know what I'm saying? You know what I'm saying? I don't know what I'm saying.